วิธีดับทุกข์ตลอดชีวิต ข้อที่ สาม คือการเปลี่ยนระดับพลังงาน ระดับพลังงานสูงด้านบนเนี้ยคือความรู้สึกที่แบบสงบสุข เป็นความรู้สึกแบบขอบคุณ ดังนั้นถ้าใครเห็นคำว่า gratitude ตรงนี้ คีย์หนึ่งที่ผมให้ง่ายๆเลย เวลาเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แอนโทนี โรบิน พูดไว้นะครับบนเวทีในสัมมนาหนึ่ง เขาว่าเพิ่งเดินไปเข้าห้องน้ำแล้วปรากฏว่าเขาลื่น แล้วเขาก็พูดเลยตอนที่เขาลื่นบอกว่าขอบคุณที่ล้มแล้วไม่บาดเจ็บอะไรมาก ก็เจ็บก้นนิดหน่อย แล้วเขาก็เอาเรื่องนั้นมาเล่าเป็นโจ๊กบนเวที สิ่งที่แอนโทนี โรบินทำคือ gratitude คือการขอบคุณเหตุการณ์ที่มีอยู่ แล้วเอาเหตุการณ์นั้นอะมาทำให้เป็นเรื่องตลก แล้วก็กลายเป็นตำนานที่โด่งดังมากของแอนโทนี โรบินเรื่องนี้เลยนะครับ ใครก็ตามที่ฟังภาษาอังกฤษรู้เรื่องนะครับ แล้วก็ติดตามเรื่องความสำเร็จเนี่ย เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เราจำได้แม่นยำเลย เพราะว่ามันเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดของคำว่า gratitude แอนโทนี โรบินบอกว่าเราต้องรักษาระดับพลังงานของเราไว้ เพราะถ้าเราหงุดหงิดใจระหว่างที่เรากำลังจัดสัมมนาอยู่ ตอนเราไปพูดเราก็จะพูดด้วยพลังงานต่ำ คนที่รับฟังเขาก็จะรับฟังด้วยพลังงานต่ำเช่นกัน ดังนั้น เวลาที่เราพลังงานต่ำ มันจะเหมือนกับคนจมน้ำ คนที่จมน้ำจะไม่สามารถช่วยเหลืออีกคนที่กำลังจมน้ำได้ ถูกต้องไหมครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้จงรักษาระดับพลังงานไว้ แล้วใครอยากอ่านเรื่องนี้แบบลึกซึ้งนะครับ ไปอ่านหนังสือเรื่องนี้ หนังสือนี้เขียนดีมากคือ Good Vibe Good Life Vibe ก็คือ vibration หนังสือเล่มนี้มีแปลเป็นไทยด้วยทุกคนไปหาอ่านได้นะครับ หนังสือเล่มนี้จะอธิบายสิ่งที่ผมสอนเพิ่มเติมอย่างลึกซึ้งเลยว่า เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรามี vibration ที่ดี มีแรงสั่นสะเทือนที่ดี มีระดับพลังงานที่สูง สิ่งที่เกิดขึ้นคือ เราก็จะสามารถมี ไอ คิว ที่สูงด้วย แล้วเราก็จะสามารถช่วยคนอื่นและช่วยตัวเราเองแก้ไขปัญหาได้นะครับ แล้วในสัมมนาวันที่ สอง กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ ผมจะสอนสั่งจิตเปลี่ยนอนาคต ผมจะสอนวิธีการในการรักษาระดับพลังงานเนี้ยไว้ สัมมนาจะสอนแค่วันเดียว ความยาวทั้งหมดคือ สี่ ชั่วโมง วี ไอ พี สามหมื่นห้าพัน บาทเต็มแล้วนะครับ เหลือแค่ไม่กี่ที่นั่งสุดท้ายนะครับของโซน A โซน A เนี่ยราคาพิเศษนะครับ ถ้าใครสนใจพิมพ์ราคาพิเศษ แต่เนื่องจากขอโทษด้วยที่เหลืออีกไม่กี่ที่สุดท้ายนะครับ ดังนั้นมัดจำกับทีมงานไว้ให้ผมแค่ หนึ่งพัน บาทก็ได้ เดี๋ยวทีมงานผมจะล็อกราคานี้ไว้ รักทุกคนแล้วเจอกันที่สัมมนาวันที่ สอง กรกฎาคม สวัสดีครับ